สวัสดีค่ะพี่น้องชาว ยูทูบ มื้อนี้มาปลูกโสมเด้อค่ะมื้อนี้ โสมที่ว่าขุดหมู่บ้านนี่แหละค่ะวันนี้มาปลูก นี่แหละค่ะขึ้นขึ้นใหม่ไว้แล้ว ต้องมาปลูกแต่ละลองละลองค่ะแต่ว่าพนักงานไปกินค่ำอยู่ค่ะเดี๋ยวเพิ่นกับเขามาไปกินข้าว ข้าวเช้าค่ะเพิ่นให้พักเบรกค่ะ เดี๋ยวเขาเจ้ากับเขามาปลูกค่ะ รอจักน้อย รอจักน้อยเพิ่นกับเขามาปลูกเลยจ้ะ นี่นะคะ วิธีปลูกโสม ที่ปลูกโสมเนอะค่ะเนาะ นี่ค่ะนี่ที่ว่าท่านปลูก อันนี้ที่ปลูกแล้วค่ะเพิ่นจะปลูกฟางลงมาค่ะ นี่อันกำลังเริ่มปลูกลงมาค่ะแต่ว่าท่านได้สุดคล้องค่ะ ปลูกถอยหลังเลยค่ะปลูกถอยหลัง นี่อุปกรณ์ที่เขาสิปลูกค่ะ ต่อไป เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะคะเด้อ นี่ค่ะวิธีปลูกโสม หัวโสมที่เขาขุดหมู่บ้านนี่แหละค่ะนี่ นี่ ต้องเอาใส่แบบนี้ค่ะนี่ นี่เก็บหัวค่ะเอาลง หนึ่ง สอง ใส่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เก็บหัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ใส่อีกหัวหนึ่งค่ะ เป็นระยะระยะ บัดนี้ก็ สิทำการ กบนะฮะ นี่คือเอาหัวมันใส่แล้วนี่ หัวมันใส่เลี่ยงกันเก็บหัว แต่ละลอกค่ะ อันนี้ก็สิกบนะฮะเนาะ เริ่มกบตักดินใส่สิค่ะ มีอุปกรณ์ที่ส่วนดินใส่ค่ะอุปกรณ์ ตักดินลงใส่ เนาะ ขวดเส้นสิหรอ ขวดต้มหัวสูม เห็นไหมคะ ขวดใส่แบบนี้ นี่นะคะเนาะ ถ้าให้ตรงนี้นะคะเด้อ อุปกรณ์